วันนี้นะครับก็เดี๋ยวทางทีมงานขายเนี่ยจะไปประชุมกันที่โคราชนะครับก็ทุกสาขาเลย8สาขาแล้ว ก็เรียกว่ายังไงนะ คันที่จะไปวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Mu นะครับมันเป็น Mu X Ultimate สีใหม่นะตัวนี้ราคาของมันเนี่ย เอ็มก็กดได้นี่วะ 1,539,000 เป็นตัวเครื่องยนต์ 3,000 นะครับกับเครื่อง2ล้อเดี๋ยวเราจะไปเอาตัวดอกไม้นะ ดอกไม้ เวลาที่ลูกค้าถ่ายรูปใช่ไหมก็จะมีตัวดอกไม้นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเอาใส่ท้ายมิว เปิดไฟ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นไฟด้านข้างของประตูนะครับหรือว่าตัวไฟ ambient light นั่นแหละ
ที่มันแบบสามารถทำได้ไง อย่างเงี้ย คือ ที่ดินเขาเนี่ยมันเป็นดินร่วนปน
ไฟหน้ามิวนะครับมันจะปรับอัตโนมัติตามน้ำหนักที่เราบรรทุกนะมันจะไม่มีตัวปรับนะ เอาเบรกมือขึ้นแบบนี้อย่าเบรกก่อนนะครับแล้วก็งัดขึ้นแบบนี้ เวลาจะดับเครื่องก็ ประตูท้ายมันสามารถเปิดได้ด้านหน้าด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยมันจะมีที่กดเปิดเนี่ย กระพริบ2ครั้ง ท่านน้องจัน ผมวานให้น้องเขาช่วยยกไอ้ดอกไม้ใส่นี่หน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันใส่ได้ไหมดอกไม้2อันนี้ เผื่อบางคนอยากรู้นะว่า มิวมันอรรถประโยชน์ไหม เอาเรียงใส่ด้านหลังเนี่ยครับ ชื่ออะไรชื่อกิฟ น้องกิฟน้องกิฟ เรียงให้ดีเอาใส่ตรงนั้นแหละครับเรียงให้มันใส่ได้ขวางไหม ให้มันใส่ได้นะกิฟ อันหนึ่งก็ใส่ ไขว้กันก็ได้กิฟไขว้กันก็ได้ โอเคขอบคุณครับผม เรียบร้อย สำหรับฝ่ายขายวันนี้ไปหมดนะครับ เวลาปรับเขาเรียกว่ายังไงเวลานั่งก็สามารถปรับเอนได้ปกติแล้วที่พี่ต่ายชอบมากๆคือตัวมิวตัวนี้เวลาตอนกลางคืนนะครับเขาจะมีไฟไอ้ตรงประตูที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเมื่อกี้ตอนที่เราเปิดไฟเดี๋ยวลองเปิดดู หลายๆท่านอยากเห็นไฟหน้า นี่เห็นไหมเวลาตอนที่ ก็จะเปิด หน้าจอแอร์ ไฟด้านข้างประตู ทีมงานเริ่มมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเขานะครับไฟหน้าที่เราเห็นตอนคืนซึ่งมันเป็นหลอด LED แหละนะไม่สามารถปรับสูงต่ำได้เองนะครับมันจะปรับตามน้ำหนักที่เราปรับเราบรรทุกเขาจะมีเรทของเขานั่นแหละไฟ daylight เนี่ยจะอยู่ในโคมเดียวกันไฟตัดหมอกพี่ต่ายลืมเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดไฟตัดหมอกให้ดู นี่ อันนี้ก็เป็นหน้าตอนเขาเปิดไฟหน้า สวยนะ ไฟตัดหมอก คันนี้ได้ทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ8518รอบที่แล้วก็พากันซื้อตามไอ้ จะเข้าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเอากุญแจเข้าก่อน ขณะนี้สุประโชค ส่วนบุญยังไม่ได้เอาไปนะบุญยังไอ้บุญโฮม อันนี้ก็เหลือแค่ น้องเหมียวกับท่านปิยะ ส่วนกองอเนกประสงค์จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เวลาในกรณีที่โอ้มันไฟเนาะ เห็นยังเนาะในกรณีที่เราใส่กระเป๋าเดินทางนะครับซึ่งบริเวณเนี้ยมันสามารถใส่กระเป๋าได้หมดเลยในกรณีที่มีคนผู้โดยสารแค่5คนหรือเราสามารถพับได้ ก็ ตัวนี้ก็มีให้1,539,000 บาท ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกตัวรถอยู่ที่ 19 องศานะครับทุกคน 19 องศาที่เราเห็นเนี่ย เวลาที่เราเปิดแอร์นะครับอาจจะเป็น 25 องศาก็ได้นะครับ มันจะมีลมร้อนออกมาจากตัวช่องแอร์นะเราเรียกว่าตัวฮีตเตอร์นั่นเองส่วนหลายๆท่านที่ถามมานะครับตัวระบบนำทางของ 2023 ตอนนี้ถูกตัดไปเรียบร้อยนะครับไม่มี เราจะทำยังไงเราก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ ใช้พวกตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS นะครับ ก็เชื่อมต่อแล้วเปิดในโทรศัพท์แล้วก็ลิงก์เอาที่หน้าจอใหญ่เอา สะดวกด้วยอัปเดตด้วยนะ ระยะทางตัวไหนช้าเร็วเขาก็บอกได้ คันนี้วิ่งมาประมาณสักกี่กิโลฮะ น่าจะอยู่ 5,000 นะ น่าจะวิ่งประมาณสัก 5,000 กิโล แล้วก็ยางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพยาง อันนี้ยางคือยางวิ่ง 5,000 กิโลนะ สังเกตดูแบบอาจจะมีบางคอมเมนต์ที่ก็ตั้งโพสต์มาว่า ยางมันเป็นรอยจิกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ย น่าจะวิ่งพวกแถวไร่อ้อยหรือว่าการหมุนพวงมาลัยขณะที่รถอยู่กับที่ อันนี้ไปล้างมาเมื่อวาน ใช้งานจริงนะ ส่วนสีที่เราเห็นมันจะเป็นสีน้ำเงินใหม่นะครับ เวลาที่โดนแสงมันก็จะสะท้อนแบบนี้เลย รถทดสอบนะครับ แต่ก่อนนะครับ จะมีสติกเกอร์ใหญ่ๆ แต่ว่าตอนนี้เขาจะมีสติกเกอร์อันเล็กๆขนาดนี้นะ มันเหมือนสติกเกอร์ของ UN ยังว่า UNHCR นะ <laughs> สวย อันนี้พี่ต่ายก็รอทีมงาน 6 โมง นัดกัน 6 โมง เหลือเหมียวกับ เห <coughs> ลือพี่เน็กรถโชว์ด้านหน้าจะจอด2คัน รถโชว์ที่ไม่ค่อยได้เอามานะ เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะมากนะครับ ก็เลยเอามาโชว์2คันพอส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากเห็นรถเยอะมากกว่านี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ส่วนรถนะ <laughs> อยากดูเขาเรียกว่าตัวรถที่เยอะๆหลายๆรุ่นก็ไปดูข้างหลังเนาะอ่ะโอเค ตอนนี้ก็6โมงแล้วจะเดินทางแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับรวยๆเฮงๆนะ